ก็ เป็น น้องเล็กของทาง Panasonic นะคะ ตอนนี้กำลังให้ทุกคนเข้ามาอยู่ หลายคนอาจจะตกใจนะคะ ว่าทำไมวันนี้หน้าเฟื่องถึง ไม่มีเครื่องสำอาง <laughs> มีน้อยนิดนะคะ เพราะว่า ตอนนี้พักสัญญากับไทยรัฐทีวีไปก่อนนะคะ ก็เลยได้แต่งหน้าเองใสๆอย่างนี้ ธรรมดาปกติเออไม่ได้แต่งเข้มนะคะ ลองดู ละกัน ระหว่างนี้เราคนเข้ามาก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาแกะกล่องให้ดูกันนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองคนแล้ว สวัสดีคุณกิติกรด้วยนะคะ ใครเข้ามาแล้วทักทายได้ค่ะ สวัสดีคุณแพรปัญยิสาค่ะ น้องแพรพักเที่ยงอยู่หรือเปล่า ดวงจันทร์คุณดวงจันทร์สวัสดีค่ะ คุณเอิญเพิ่งซื้อ จี เอฟ จี เอฟ แปด มา ไม่เป็นไรมันเปลี่ยนไม่เยอะนะคะ นี่จริงๆเพิ่งก็ไปงานเปิดตัวให้เขามาด้วยนะคะ ก็คราวนี้ได้มาเล่นแล้วก็เดี๋ยวได้มารีวิว รอดูรีวิวตัวเต็มกัน ก็ ถามว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง มันก็ ดีไซน์เปลี่ยนไปหน่อยหนึ่งนะคะ แล้วก็ อะไรอะมี โฟร์ เค Selfie อะไรอย่างนี้ <laughs> เนื่องจากเราได้มาเป็นแบบมีโบชัวด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็เลย มีอุปกรณ์นี่ <laughs> มีคุณต่างทีมงานนะคะ เอามาให้ โอเคเซลฟี่จ้ะ <laughs> นี่เราจะมาขายหรือเปล่า เราไม่ได้มาขายนะคะ แต่ว่ามันมีอุปกรณ์ครบจนแบบว่า เออ อะไรขนาดนั้นเลยทีเดียว โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อันยอง มีคนเกาหลีด้วยนะคะ สวัสดีคุณใหม่ค่ะเว้ย นี่ โอเค ระหว่างนี้ เฮ้ย มาโปรโมทขายเหรอ ไม่ได้ขายค่ะ <laughs> มารีวิวค่ะ แต่ว่าไหนๆจะแกะกล่องก็เลยเดี๋ยวลองดูแล้วกันละกัน สองร้อยหกคนแล้วนะคะ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเฟื่องจะแกะกล่อง ให้ถือด้วยเนาะ ดีไหม เดี๋ยวนะ โอเค นี่ค่ะ เราจะมา unbox กันนะคะ เห็นไหม นี่ก็คือ จี เอฟ เก้า นั่นเองนะคะ สีที่เฟื่องได้มา unbox นั้นก็คือสี สีชมพูไม่ใช่ สีอันนี้ค่ะ สีเงิน แหว สังเกตได้ว่าใครมี จี เอฟ แปด เนี่ย หน้าตาเขาจะเปลี่ยนไป ตอน จี เอฟ แปด นี่นะคะ เขาก็จะเป็นกะโหลกข้างบนตรงนี้ใช่ไหมแบบก็คือแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นกะโหลกเท เป็นความแบบ Taylor Swift <laughs> ไม่เกี่ยว นี่ก็เป็นหน้าตาของเขานะคะ นี่เป็นสีดำเงิน โฟร์ เค เห็นชัด รุ่นนี้เนี่ยเขาเขียนเป็น โฟร์ เค Selfie อ่า จอก็พลิบได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเหมือนเดิมนะคะ บอดี้หน้าตาคล้ายเดิมมากถึงมากที่สุด ดังนั้น ใครซื้อไปก็ไม่ต้องเสียใจ แต่ใครยังไม่ได้ซื้อก็อาจจะลองพิจารณาดูสำหรับรุ่นนี้นะคะ ไม่ได้รีวิวกล้องนานแล้วคิดถึงไหม <laughs> แกะออกมาอีกก็จะพบกับ สายชาร์จ สายคล้องคอ ตามปกตินะคะ Made in China ด้วย Lumix G มี สายชาร์จอันนี้ก็เป็น Micro ยู เอส บี เนาะชาร์จกับกล้องได้
โอเคคืออะไร
โฟร์ เค คืออะไร โฟร์ เค ก็คือความคมชัดระดับ สอง เท่าของ Full เอช ดี นะคะ มันคือ Quad เอช ดี ไม่ใช่สิ มันคือ มันคือชัด เดี๋ยวนะ ไม่ใช่สองเท่าสิ สี่เท่า สี่เท่าของ Full เอช ดี เอาใหม่ สอง เอ่อ อะไรนะ ง่วงแป๊บนึงนะ เอ่อ โฟร์ เค โฟร์ เค ก็คือ
สามพันแปดร้อยสี่สิบ
เออ ใช่ สามพันแปดร้อยสี่สิบ คูณ เท่าไหร่นะ
สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ
สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ ใช่ เดี๋ยวนะ มัน Quad เอช ดี มันคือ สอง เท่าของ Full เอช ดี โฟร์ เค ก็คือ สี่ เท่าของ Full เอช ดี Full เอช ดี เท่ากับ หนึ่งพันแปดสิบ พี เนี่ย พอไม่ได้พูดเรื่องนี้แบบนี้นานแล้วลืมว่ามันคือเลขอะไรบ้าง สวัสดีค่ะ คุณอัชรา สวัสดีคุณต้น <laughs> บอกว่ามีอะไร แจกไหม ไม่มี ไม่มีค่ะวันนี้เอามาพูดคุยกันปกตินะคะ ก็ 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 ก็แกะกล่องเสร็จ ก็ไม่มีอะไรแล้ว <laughs> ก็มีแค่นี้จริงๆ ไม่รู้จะแกะกล่องอะไรดี แล้วในนี้ก็มีคู่มือมาให้นะคะ ก็เหมือนเดิม รุ่นนี้เนี่ยโอเค เขาก็อ๋อมีแบตเตอรี่มาให้ด้วย แต่ว่าเอาจริงเราแอบแกะกันมาแล้วรอบหนึ่ง <laughs> ก็เลยใส่ไปแล้ว เปิดกล้องออกมาดีกว่า เปิดกล้องก็ออนนะคะ หมุนออกมา แล้วก็ต้อง rotate the zoom ring นี่ หมุน แล้วเขาก็จะติดขึ้นมา เราก็จะถ่ายรูปกัน นี่เราถ่ายให้ทุกคนเห็นหน้าเราในจอนะคะ <laughs> มันก็จะมีโหมดหลายๆโหมดเหมือนเดิมเลย ก็ ถ้าจะเป็นสาวๆชอบเซลฟี่อยู่แล้วเนี่ยก็หมุนไปที่โหมดหน้าคนนะคะ เพิ่งก็จะถ่ายมา เขาก็จะมี beautification เหมือนเดิม ซึ่งปรับได้เป็นสิบระดับเลยนะคะ ปรับ นู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ แล้วก็ความเจ๋งของรุ่นนี้เนี่ยอีกอย่างหนึ่งก็คือ เอ่อ เขารองรับการเซลฟี่ทุกรูปแบบ ทั้งเรื่อง panorama selfie หรือว่า view selfie คือหลายคนเนี่ยอย่าง รุ่นอื่นๆ สมมติ อ่ะ Sony เอ ห้าพันหนึ่ง หรือ Fuji เอ็กซ์ เอ ทรี เอ็กซ์ เอ ทู อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกกล้องปกติถ้าตั้งเป็นโหมด Intelligent Auto เนี่ย เขาก็จะถ่ายให้เราหน้าชัดหลังเบลออยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยบางคนเวลาไปถ่าย ถ่ายรูปกับเพื่อน มีหน้าข้างหน้าข้างหลังอะไรเงี้ย มันไม่ชัดใช่ไหมคะ อันนี้เขาก็มีโหมดที่บอก เอ่อ ให้สามารถถ่ายให้วิวชัดด้วยได้เหมือนกัน ซึ่งพวกนั้นเนี่ยจริงๆก็ปรับได้นะคะ รุ่นของ Sony Fuji หรือว่า Olympus หรือว่าอะไรหลายๆรุ่น แต่ว่ามันอาจจะต้องกดแบบดูอย่างอื่นเพิ่มเติมว่า เอิ่มเอิ่มเอิ่มปรับค่านู้นค่านี้อะไรอย่างนี้ นี่เพิ่งลองถ่าย เออมันก็สวยดีเหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็มี โฟร์ เค Burst Mode Burst Shot ด้วยก็คือสามารถกดค้างใช่ไหมคะ แล้วเราก็จะได้ภาพที่ เอ่อ รัวแล้วก็เลือกภาพที่ชัดที่สุดได้ เนี่ย ชัตเตอร์รัวมาก ค้างได้หลายวิ
สามสิบภาพต่อวินาที
สามสิบ ภาพต่อวินาทีนะคะ ก็จะมีหน้าเยอะไปหมด <laughs> สำหรับใครที่ชอบอยากได้เอาไปทำวิดีโออะไรตอนนี้ก็อาจจะสนุกดีเนี่ย มันก็จะมีหน้าเฟื่องออกมาเยอะมากเมื่อกี้ <laughs> เลื่อนไปสิคะ นี่ <laughs> วนรัวๆ วนรัวๆ โอ้ ประมาณนี้ ซึ่งทำไมหน้าฟ้าขนาดนี้ <laughs> นั่นแหละ ไว้เราตัวดีตัวเต็มเนาะ วันนี้ก็ unbox เซิร์ฟๆก่อน เพราะว่าเราไม่ได้ live แบบอ่านคอมเมนต์ทุกคนมานานมาก live ล่าสุดนี้ไปที่อะไรนะ เซ็นทรัลชิดลม ไปดูย้อนหลังได้นะคะ อันนี้ก็ได้เห็นคอมเมนต์ของหลายๆคนนะคะ ประมาณนี้ ใครอยากรู้อะไรอีกไหมเกี่ยวกับตัวนี้
สี่
สี ใช่ จริงๆแล้วเนี่ย เนื่องจาก เรารวยมากนะคะ เราก็เลยมี <laughs> กล้องหลายสี ฝั่งนี้เป็นตัวมองอัพ <laughs> ไม่ เราไม่ได้รวยมาก แล้วเราก็ไม่ได้ขายกล้องด้วย แต่นี่มีหลายสีให้เลือกนะคะ สำหรับใครที่ ไม่ชอบสีดำ สีดำเนี่ยจะเหมาะหนุ่มๆ หรือว่าคนที่อยากดูสปอร์ตหน่อย แต่ว่าอันนี้กับอันนี้ ก็เป็นสีที่สวยงามดี ชมพูเนี่ยจะเหมาะกับสาวๆสุดๆ ให้ feeling ฟุ้งฟิ้ง หรือส้มก็เก๋ไปอีกแบบหนึ่ง ฟุ้งฟิ้งไหมคะตัวนี้ ก็ฟุ้งนะ ก็ใช้ได้อยู่ตามสไตล์ของ <laughs> Lumix เขาตั้งแต่ จี เอฟ แปด gf เก้า ก็ยังมีความมุ้งมิ้งอยู่ในตัวของเขาเอง นะคะ แล้วเขาก็มี post focus ให้ด้วยสำหรับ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 รุ่นนี้ ก็คือ post focus post เพราะว่าทีหลัง ก็เลยโฟกัสทีหลังได้ สีเงินไม่มีหรอคะคุณนิสลานี่ค่ะ อันนี้คือสีเงินของเขาแล้ว เพราะเขาจะมีดำล้วนกับดำเงิน รุ่นนี้เขาก็จะเรียกว่าสีเงินละค่ะ ก็ใช้รูปผ่าน Wi-Fi ได้ปกติ อืม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลย
ขนาดเลนส์เท่าไหร่
ขนาดเลนส์
ระยะเลนส์
ระยะเลนส์ อ๋อ เท่าเดิมนะ สิบสอง สามสอง ค่ะ เนี่ย ก็ตัวเล็กๆ เท่านี้ แต่ว่าจะเหมือนพวก Canon อี โอ เอส เอ็ม เท็น มันหมุนไม่ได้ มันต้องหมุนก่อนที่จะเริ่มถ่าย ครับ นี่ ก็ได้ระยะกว้าง เซลฟี่กำลังโอเค หน้าไม่ใหญ่นะคะ ได้เก็บ background โอเค ราคาสองหมื่นเท่าไหร่นะสองหมื่นหนึ่งพันปะสองไม่ใช่แพงกว่า gf แปด อะ gf แปด ประมาณหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ gf เก้า
เปิดตัวมาสองหมื่นสามเก้า
ลืมราคา เปิดตัวมา สองหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ ก็เท่ากับพวก เฮ้ย มันถ่ายแล้วมันสวยกว่าจริงๆอะเนี่ย พอเราดูหน้าเราใน live กับเราดูหน้าเราเนี่ย หน้าในนี้สวยอะประมาณนี้แหละค่ะ คุณผู้ชม สองหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ นั่นแหละค่ะทุกคน สวยอะคนนะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีก๊อฟมาเยือนด้วยนะคะ เข้ามาจอยในตอนนี้ อุปกรณ์ จัดค่ะที่ก็ใครมาอยู่ออฟฟิศเฟอร์ลิดิจิตอลกับเฟื่องนะคะ ก็เด็กๆ นี่นะคะคือทีมของเราเองนะคะ เรารับทำ digital agency ด้วยนะคะ ใครสนใจก็มาใช้งานเราได้ ขายของไปในตัวนะคะ ประมาณนี้ นั่นแหละ สองหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ราคาเมื่อกี้ขอโทษด้วยที่อินเทอร์เน็ตกระตุกนะคะ ตอนนี้คิดว่าโอเคแล้ว ระหว่างนี้ใครมีคำถามเกี่ยวกับกล้อง โอเค ถามมาได้รุ่นนี้ gf เก้า กับ เอ ห้าพันหนึ่ง อันไหนสวยกว่าหรอ กับ เอ ที อันไหนดีกว่าคะ เป็นคำถามที่ตอบยากมากเลยนะคะ ก็จะได้รู้ว่ารูปอันไหนเป็นยังไงนะคะ จะพยายามรวบรวมข้อมูลที่รวบรวมได้นะคะ ฟันธงไม่ได้นะคะ ไม่ใช่พรีเซนเตอร์ค่ายไหนนะคะ โอเค ประมาณนี้ค่ะทุกคน ขอบคุณคุณประภาพรที่แชร์ด้วย lumix มีคนบอกว่ารูปเวลาเอาเข้าเครื่องสีเพี้ยนจริงป่ะคะพี่เฟื่อง ก็ไม่นะคะ เฟื่องก็ถ่ายมันก็เว้ย <laughs> มันก็พอได้เมื่อกี้ดีเจไอดินเอง พี่เฟื่องยังใช้ เอ พันหนึ่งอยู่หรือเปล่า ใช้อยู่บ้างค่ะ เรื่อยๆ แต่ว่าเอาจริงๆเดี๋ยวนี้อาจจะไม่ค่อยได้ถ่ายรูปเยอะเท่าไหร่ เพราะว่า <laughs> มีงานเยอะใส่ทุกคนช่วยกันถ่ายให้เรา คุณเฟื่องคะมีงบ สามหมื่นห้าพัน ซื้อกล้องอะไรดี รวยจัง สามหมื่นห้าพัน ซื้อได้หลายอันเลย ซื้อไปดูพวกตัวท็อปๆขึ้นมาหน่อยก็ได้ค่ะ อย่างเช่นถ้าเป็นออมฟูจิก็พวก เอ็กซ์ ที สิบ อะไรอย่างนี้ หรือว่าถ้าโซนี่ก็ เอ หกพัน ขึ้นไปก็ได้ แล้วแต่ว่าคือกล้องแพงเนี่ย มันก็จะไม่ค่อยรองรับการเซลฟี่มากเท่าไหร่ ส่วนใหญ่มันจะ flip จอไม่ได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา มันก็จะแบบว่ามางึกงึกงักได้นิดหน่อย แต่แน่นอนคุณภาพมันดีกว่า แล้วก็อะไรความละเอียดเซนเซอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นก็ชั่งใจดู หรือว่าถ้าอยากจะมีงบเยอะก็เอาตังค์ไปเปลี่ยนเลนส์
ขาย ที่บิ๊กคาเมล่า
ขายแล้วที่ Big Camera นะคะ ลองดู
สองสามเก้าเก้าศูนย์
สองหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท นั่นเองเฮ้ยคนค่อยๆกลับมา ดีจังเลย <laughs> นั่นแหละค่ะทุกคน ไว้มารีวิวเต็มๆกันนะคะ โอเค จะสองร้อยคนแล้ว เราทำอะไรดี เดี๋ยวต้องไป
ปล่อยทุกคนไปกินข้าว
ปล่อยทุกคนไปกินข้าวเหรอ วันนี้ทุกคนทำอะไรกันบ้าง ร้องเพลงให้ฟังไหม <laughs> ถามว่ามีใครอยากฟัง ไม่มีค่ะ น่ารักดี เคยลองยีแบบแวบๆอะแต่ไม่ได้เคยมา นั่นแหละ ร้องเพลง ร้องเพลงอะไรดีคะ request ค่ะ สวัสดีนี่คือเฟื่องลดาจุกบอก สามารถหยอดตังค์และ <laughs> เปิดเพลงได้ Lumix ดีไหมคะ ก็โอเคนะ ก็แล้วแต่คุณชอบ ไม่มีกล้องไหนที่ไม่ดีค่ะ แล้วแต่ใครชอบอะไรมากกว่า นั่นแหละ gf9 ดีไหมคะ เดี๋ยวรอดูรีวิวตัวเต็มนะคะ เดี๋ยวจะมีตัวอย่างรูปมาให้ดูกันค่ะ อย่าลืม subscribe YouTube ด้วยนะคะ ตอนนี้พินอยู่ในคอมเมนต์แล้วนะคะ ทั้ง Instagram YouTube แล้วก็ทุกอย่างนะคะ กินข้าวค่ะ อ๋อ กินข้าวไปด้วยดูไปด้วยนะคะ <laughs> รอรีวิวเต็ม เอ็กซ์ เอ สิบ อยู่จ้า เอ็กซ์ เอ สิบ รีวิวเต็มอาจจะไม่มีนะคะ เพราะว่ารีวิวปิด ดี เจ ไอ ดี เจ ไอ ไอ โอเค ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย มันไม่ stabilizer เลยอะ
ผิดกฎหมาย
เหรอ มาแล้ว มาแล้ว โอเค ร้องเพลง ร้องเพลง เพลงอะไรดีคะ
เลยจัง
รวยจ้ะ <laughs> ไม่รวย ยืมเขามา <laughs> ไม่มี ไม่ ไม่มีตังค์เป็นของตัวเองนะคะ โอเค ดื้อดื้อดื้อ ดื้อ นี่เรา live มานานเท่าไหร่แล้วอะ ประมาณยี่สิบนาที พี่เฟื่องน่ารัก ขอบคุณค่ะ มีข่าวของ เอ ห้าพันสาม บ้างไหม คนถามมาประมาณสัก สัก สามสี่เดือนที่แล้วได้แล้วนะคะ ข่าวลือนี้ก็ยังไม่ออกนะคะ ดังนั้นก็เพราะว่าอาจจะต้องรอไปก่อน โอ้โห ถามเรื่องเลนส์ลึกๆเลยเหรอ เรา อาจจะไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเลนส์ระดับสูงสุดนะคะ แนะนำ เอ หกพัน เอ หกพัน คล้ายกับ เอ หกพันสาม สิ่งสำคัญ แต่ว่า เออมันเป็นรุ่นถัดมาจาก เอ ห้าพันหนึ่ง มันก็จะเป็น เอ หกพัน เอ หกพัน เนี่ย ฟิกจอไม่ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา แต่ว่าโฟกัสเร็วหรืออะไรก็ได้ประมาณหนึ่งเหมือนกันตามนั้น แจกปะคะ ยังไม่แจกเลย เพลงสากลครับ เพลงอะไรก็ได้ Let it go สิ่งสำคัญ ตอนนี้ทุกคนก็ทำงานแบบว่าพี่เฟื่องมานั่งพูดทำไมนะคะ ยาวๆตอนนี้ เอ็กซ์ เอ ทู ตอนนี้ราคาเท่าไหร่อ่ะ ไม่รู้แล้วอ่ะ มันไม่ค่อยมีใครวางขายแล้ว เราไปร้องเพลงที่เงียบๆดีกว่า เราเกรงใจทุกคนนะ <laughs> แล้วเข้ามาในห้องนี้ของเราดีกว่า หนูนึกว่าเงินพี่เฟื่องหมดเลย ไม่ค่ะ พี่ไม่มีเงินสามารถสมทบทุนมาได้ที่เลขบัญชี <laughs> ล้อเล่น มาเดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังเอาเพลงอะไรดี นี่ปกติเราไม่ค่อยทำได้แต่งหน้าอ่อนๆอย่างเงี้ยเรารู้สึกดีใจที่เราไม่ต้องอ่านข่าวแล้ว <laughs> ถามว่าชอบอ่านข่าวไหมชอบนะ แต่ว่า แต่ว่ามันต้องแต่งหน้าเข้มหนึ่งสองมันต้องตื่นเช้ามาก ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาทำโค้งทำคลิปอะไรอย่างนี้ Closer close oh so close ร้องได้แค่นี้ Let it go ออกมา The snow glows white on the mountain tonight, not a footprint to be seen. The kingdom of isolation, and it looks like I'm the queen. The wind is howling like this whirling storm inside. Couldn't keep it in, heaven knows I've tried. Don't let them in, don't let them see. Be a good girl เปิดกล่องไปแล้วค่ะ <laughs> You always have to be ไม่มีอะไรมาก Conceal, don't feel, don't let them know. Well, now they know. Let it go, let it go. Can't hold it back anymore. Let it go, let it go. เสียงดังไม่ได้ ห้องนี้มันก้อง ไม่ทันเปิดกล่องเหรอคะ ก็เดี๋ยวดูย้อนหลังแล้วให้ฟังคร่าวๆมันก็มีกล่องหน้าตา body คล้ายๆเดิม มีแบต มีสายคล้อง มีสายชาร์จ ไมโคร ยู เอส บี แค่นั้นเลยค่ะ ไม่มีอะไรมาก แต่ว่าเดี๋ยวรอดูรีวิวตัวเต็มก็ได้ ใครก็ได้พาไป The Masked Singer หน่อยอยากเจอพี่กันกันตลอด <laughs> ไม่ใช่ หน้ากากทุเรียน นั่นแหละค่ะ สิ่งสำคัญใช่ไหมเมื่อกี้มีคน request มา <coughs> มา ฉันไม่รู้ว่าหลังจากนี้ มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลง ฉันไม่กล้าจะสัญญาด้วยคำใด รักเรานั้นจะไปอีกไกล หรือวันไหนจะต้องร้างรา ฉันไม่รู้ไม่เคยแน่ใจอะไร ฉันพูดได้เพียงว่าตอนนี้รักเธอ เทให้ถึงหัวใจ นี่คือสิ่งสำคัญที่เรายังอยู่ด้วยกัน สิ่งอื่นใดนั้นมันยังไม่มาถึง บอกได้แค่นี้ จะรักหมดทั้งใจที่มีให้มันตราตรึง ขอบคุณค่ะ พี่เฟื่องเป็นเอลซ่านะคะพี่เฟื่องแข่งเคยจริงปะ <laughs> เราเคยแต่งจริง เรามีวิกด้วยนะ แล้วก็ถักเปีย แล้วก็ทำท่า <laughs> Let it go Let it go หน้ากากเอลซ่า ให้ขอเพลงมาได้ทุกคนเริ่มออกไปแล้วนะคะ ใครที่ต้องหนีมาจากพักกลางวันนะคะ จะแถมเพลงให้ ส่วน unbox นั้นก็ตามนั้น <laughs> ไปดูย้อนหลังได้ แล้วก็รีวิวเต็ม รออีกแป๊บหนึ่งนะคะ ใครอยากรู้อะไรเป็นพิเศษ อยากเห็นภาพจากมุมไหนอะไรเงี้ยก็คอมเมนต์ไว้ก่อนก็ได้ จะได้ไปเก็บฟุตมาให้ว่ามันเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างงี้ โอเคปะ โอเค เพอพาดอกร้องไม่เป็นอ่ะ ร้องเป็นแต่ฤดูร้อน บ่อยครั้งที่ใจ ร้อนพอดีช่วงนี้ เดินออกไปไม่มองข้างทางหยดน้ำตา อยู่กับการไม่มีค่า ฉันเดินหลงทางอยู่กลางผู้คน ระหว่าง เอ หกพันห้า กับ เอ เซเว่น เหรอคะ เอ เซเว่น เนี่ยเป็น full frame นะคะ ส่วน เอ หกพันห้า ยังเป็น เอ พี เอส ซี อยู่ ดังนั้น full frame จริงๆ มันก็แพงกว่าได้เต็มกว่าอยู่แล้ว เทคมันต้องดูว่า เอ เซเว่น ตัวไหนด้วย ถ้าเป็น เอ เซเว่น ตัวแรกเลยเนี่ย มันก็เทคโนโลยีมันก็สู้พวก พวกพวกพวกอะไรนะ เทคโนโลยีมันก็ สู้พวกที่มันเป็นอันใหม่กว่าไม่ได้ พวกแบบโฟกัสอะไรกันสั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่เท่ากัน Olympus พี ซี แอล แปด กับ เอ็กซ์ เอ ทรี แล้วแต่ชอบเลยค่ะ อี พี แอล แปด ก็ body เล็กกว่า แต่น้ำหนักเท่าๆกับ เอ็กซ์ เอ ทรี แล้วก็ โทนภาพอะไรมันก็จะมี character ที่แตกต่างกันไปไม่ได้เหมือนกันมากนั่นก็ลองดูกัน กล้อง เอ็ม สิบ ดูรีวิวได้นะคะ เคยรีวิวไปแล้ว เอ็ม สิบ กับ Sony เอ พันหนึ่ง เคยรีวิวแบบเทียบไปแล้วค่ะ แล้วก็มี เอ็กซ์ เอ ทู ด้วยไปดูได้ใน YouTube นะคะ อยู่ไหนอ่ะอ้าวคอมเมนต์หาย live ที่บ้านเหรอครับ ไม่ค่ะ นี่ออฟฟิศเฟื่องเองนะคะ ทำรายการทำเพจ Facebook ด้วยนะคะ ใครสนใจก็ hello at flourish dot co dot th ได้นะคะ ลองดู ลอง เอ็ม สิบ ดีไหม คนทางนั้นหรอ คนทางนั้น อ๋อ ดูแลตัวเองดีๆนะ คนที่อยู่ทางนั้น คนคนนี้ยังคิดถึงกันเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน เดิมเดิมได้แค่นี้แหละค่ะ ฤดูร้อนไปเที่ยวไหนหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะไปญี่ปุ่น สิบห้าถึงยี่สิบ นี้ ไปที่โตเกียวนะคะ ไปกับไปทำงานแหละ แต่ว่าเดี๋ยวเอารูปมาฝากกัน ไว้ นั่นแหละ ทุกคน อ้าว อ้าว เฮ้ยเหรอ บีบเข้าไป บีบน้ำตาแล้วบีบมือฉันขอร้องให้เห็นใจ เธอขอโทษเรื่องวันนั้นที่เธอทำผิดกับฉัน ให้ยกโทษให้เธอได้ไหม คุณเฟื่องมีแฟนหรือยัง ไม่มีค่ะ น่าเห็นใจ เธอตีหน้าเศร้าเล่าเรื่องเขาฉันเองก็เห็นใจ แต่ถ้าเธอยังเป็นสุข แต่ถ้าเธอยังมีเขา เธอจะกลับมาหาฉันไหม ก็ตอนนั้นฉันคอยเธออยู่ เธอบอกเธอรู้ตัวดีกำลังทำอะไร เธอต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองไว้แล้วเธอก็เลือกเขาไง ยังจำได้ไหมที่รัก แกะไปแล้วค่ะ อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้ นี่นะ นั่นแหละ <laughs> ไปแล้วดีกว่าทุกคน เอ็กซ์ เอ ที กับ gf9 เลยค่ะพี่เฟื่อง compare ทุกๆตัวเนี่ยมันก็มีความคล้ายๆกันนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะลองทำให้ดูนะคะ ขอบคุณคุณสิงห์สั่งฟ้าค่ะ ขอบคุณคุณนิวค่ะ <laughs> ไปเดอะแมสเถอะครับ ไปค่ะ ส่งคลิปนี้ไปให้ Workpoint กัน แกะกล่องไปแล้วจ้าจากแอดมินนะคะ โอเค ได้เลยทุกคน ไปแล้วดีกว่า ออกซีดีเหรอคะ ไม่ออกแล้วค่ะ เดี๋ยวนี้เราต้องออกแบบ Juice Music Application นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ดูมาเรื่อยๆ พี่เรียนจบสาขาอะไรคะ พี่จบอักษรจุฬาเอกภาษาอังกฤษค่ะ อยากทำคอนเทนต์เยอะๆมากขึ้นด้วย มีใครอยากเห็นทำคอนเทนต์อะไรนอกเหนือจากร้องเพลงกล้องหรืออะไรอย่างนี้ <laughs> พี่เฟื่องทำงานกี่โมง บริษัทพี่เองไม่เป็นไรไม่โดนตัดเงินเดือนนะคะ เออ ชอบร้องเพลงทำไมมาสมัครงานนักข่าว เออ เราร้องเพลงมาก่อนแต่ข่าวเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่เป็นงานเสริมบังเอิญเป็นโอกาสได้เข้ามาทำมากกว่า แล้วก็สนุกเหมือนกันชอบพิธีกรก็ชอบค่ะ เพราะว่าได้รู้เรื่องใหม่ๆอะไรอย่างนี้ แล้วก็เรื่องไอทีเรื่องภาษาอังกฤษเรื่องร้องเพลงนี้ชอบหมดเลย ถึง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  พาเที่ยวค่ะ เล่นละคร เล่นละครไม่สามารถค่ะ Where do you now? คอนเทนต์ท่องเที่ยว อืม เก็บไว้ pending นะคะ โอเค ไปแล้วดีกว่าทุกคน เจอกันนะคะ บ๊ายบาย ไว้มา live ใหม่ อี พี แอล แปด กับ โอ เอ็ม ดี อี เอ็ม เท็น Mark ทู โอ เอ็ม ดี อี เอ็ม เท็น เนี่ย มันออกแนว โปรขึ้นมากกว่า เหมาะกับผู้ชายมากกว่า อะไรอย่างนี้ ได้ ไปแล้วดีกว่าค่ะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้า คอมเมนต์มัน delay อะเวลามันคุย live อะเนาะ มันก็เลยทำให้ <laughs> เราคุยแล้วมันดู delay ได้ เดี๋ยวถ่ายรูปเที่ยวด้วย รีวิวด้วย อาจจะมีเวลามากขึ้นนะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย กินข้าวหรือยัง กินข้าวเช้าแล้วค่ะ ตอนสิบโมงครึ่ง ดังนั้นเราไม่หิวตอนนี้ บ๊ายบาย